สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินก๋วยเตี๋ยวนำยายติ๋วจ้า จ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีช่องดันๆ ที่มาดัน มาชมให้แม่ติ๋วจ้า มากินก๋วยเตี๋ยว เปีย ทูเทือใส่กะละมังจ้า วันนี้ยายติ๋วขอใส่ถ้วยหน่อย <laughs> ตั้งแล้วก็ยองขึ้นเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ ให้ได้เห็นกันใกล้ๆ จ้ะ ให้ได้เห็นกันใกล้ๆ นะคะ อันนี้พริกดอง ยายติ๋วจะบ่ใส่น้ำส้มเด้อจ้ะ ยายติ๋วจะตักเอาแต่พริก ยายติ๋วมักจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋วใส่พริกใส่หยังแล้ว ยายติ๋วซีมมาก่อนเด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นยังไง ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเดิมนะคะ แต่ยายติ๋วมาซอยหอมใส่เอาเด้อ หอมสวนผักยายกำลังงาม ยายอ่อนซ้อน ยายก็เลยเอามาซอยใส่จ้ะ เอ้ย อิหยังก็อัน ต้นหอมผักชีจ้ะ จางนิดนึงจ้ะ ขอใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้ช้อนชานะของยายติ๋วจ้ะ จ้ะ เรียบร้อย เฝอลาวจ้า ก๋วยเตี๋ยวตุ๊ดตุ๊ด จ้า เหมือนเดิมนะคะ 50 บาทเหมือนเดิมจ้า เพิ่มเติมคือความอร่อย เส้นหลายหลายจ้ะ ขาประจำเนาะค่ะเนาะ ยายบอกว่าอย่าเอาเส้นหลายว่าซั่น เพราะว่ายายกะนั่น มื้อนี้ขาดอีหยังเนาะ อ่ะ นัวพอดีละ เผ็ดกับพอแอมแรมหน่อยนึง กะปิป๋องเล็กนะคะ เพราะป๋องใหญ่หมด อันนี้ไส้กรอกอีสาน ยายจะเอามาแจมด้วยเด้อค่ะเด้อ มีขิง ขิงกับพริกสดจ้ะ นี่ผักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย ผักมาเป็นถาดเลยจ้า ถั่วฝักยาว โหระพา ที่ขาดไม่ได้ของยายติ๋วคือพริกจี่ค่ะ มายายก็จะพันพริกจี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกใส่ถั่ว โหระพาขาดสะระแหน่จ้ะ สิแม่นสะระแหน่เพิ่นเบิดจ้ะ หรือบ่ซั้นก็บ่มี พริกจีค่ะ พริกจีเด้อค่ะเด้อมานี่ จีเสียบไม้จ้ะ นี่นะคะ พันเข้าไปเลย จ้ะ คุยกะปิจ้ะคุยกะปิ นี่ค่ะคุยกะปิ ผักกับกะปิเข้าไปก็หอมคำแรกแหกหมานจ้ะ ใครห่วงยายเนาะ
พริกผงหน่อย4 ถุง
พริกผงลูก ยายบานแน่ๆเลย ลืมขนมจ้ะ ขนมก่อนอาหาร2 เม็ดนะคะ นี่จ้ะ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดกินน้ำเข้าไปแห้งเผ็ดบัดนี้ มาจ้ะ อำ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เขามาให้ ย้ายไปบ้านหมู่นี่ ไปบ้านเพื่อนนี่ ยายจะกดให้เบิด กดเลิฟให้แล้วข้างบนแล้วไปกดข้างล่างให้ด้วยค่ะ ตรงคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ ทำให้เพื่อน หน่วยที่2จ้ะ มาเด้อมาเด้อ คุณย่าวันใสคุณย่าแมทดีเจแมทดีเจวันใส มากินบักพริกแข่งกับยายค่ะ มากินพริกกับยายติ๋วนะคะแม่หวาน อย่าแข่งกับแม่หวานนะเดี๋ยวนี้ <laughs> มาหญิงเล็กลูกแพรว่ามากินข้าวนำกันยายก่อนยายสอนสายเส้นนำกันจ้ามากินนำกันเบิดสุขุสุขคนจ้า ผู้บ่เอิ้นชื่อก็ได้ก็มา FC ยายติ๋วทุกคนนี่แหละ 2,000 กว่าคนนี่แหละมากินนำกัน แขวบ่มี แขวโคกหลุดออกไปแล้ว ยำก็จะบ่แซ่บคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ใครอยากแซ่บเข้ามาแซ่บนำแม่ติ๋วเอา <laughs> สองหน่วยแล้วเด้อค่ะเด้อ หน่วยที่สาม ขอหน่วยเป่งๆ นี่จ้ะ เห็นไหมพริกจี โหระพา ขายกับข้าวค่ะ
ผมสอบถามนะครับ
อหย่างจ้ะ
บ้านคุณเสาวนิชอยู่ไสครับ
ผู้ใดคะ
เสาวนิชครับ
บ้านเลขที่
369ครับ
369
369/1
แถวซอย3อันนี้325 369ซอย 3จ้ะ
น่าจะซอย3นะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณครับ
จ้ะ
จ้ะ
ซอย3เหรอครับ
จ้ะมันจะมีซอย 3อีกซอยนึงเนี่ยเข้าไป
มันจะมีซอย 3 อีก แล้วมันจะมีซอยพวกซอยตันซอยน้อยๆหลายจ้ะ จ้ะ
คำโอจ้ะคำโอ แซ่บแซ่บแซ่บ เกษตรมือสองได้เด้อจ้ะ ยายจะเด็ดยอดมันออก ดอกมันนี่ยายก็มักยำ หอมดีจ้ะ หอมโล่งจมูกเลย โอ้จากหน่วยละเนาะนะพะยายเด้อจ้ะเด้อลืมละว่าจากหน่วย นี่จ้ะ หน่วยต่อไป โอ้ขวนอยู่นี่นี่หน่วยที่4จ้ะ <laughs> ยายเอาขวนวางไว้อยู่ โอ้ยายนี่ก็ได้ มาเด้อมานับซอยกันกับยาย ว่ากินจบแล้วจะ ไอ้จักหน่วย ยายติ๋วใส่ถั่วน้อยแล้วกินมัง ยายติ๋วจะเฮ็ดEP 2จ้ะอันนี้ EP 1จบไปแล้วมาเมืองว่ายายติ๋วจะกินพริกจักเม็ดจ้ะหมดไปแล้ว4เม็ดนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าพ้อกัน EP 2จ้า บ๊ายบาย